สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่มีเพื่อนสาวนะคะ โทรมาถามคุณครูหมูกี้นะคะว่า เฮ้ยใช้แอปพลิเคชันอะไรนะคะ ในการตัดต่อวิดีโอ วันนี้ค่ะคุณครูจะพาไปรู้จักแอปพลิเคชัน inshot นะคะ ซึ่งพูดได้เลยว่าง่าย สะดวกและก็รวดเร็วมาก ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะแอปพลิเคชัน inshot นะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคลิกเข้าไปนะคะเพื่อนสาว หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมีเมนูนะคะ เป็นวิดีโอรูปภาพคอลลานะคะ ถ้าเราตัดต่อวิดีโอนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะใช้คำว่าวิดีโอนะคะ
เราก็จะเลือกนะคะวิดีโอที่เราจะนำมาตัดต่อนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เราเลือกแค่1ใช่ไหมคะ แต่ปกติสามารถเลือกเพิ่มได้ เราก็เลือกเลยนะคะ หรือว่าไม่เลือกตอนนี้แต่สามารถเลือกเพิ่มเติมได้ด้านในก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกดเครื่องหมายถูกนะคะ มุมล่างขวา
ตอนนี้นะคะก็จะมีแท็บนะคะข้างล่างนะคะสำหรับให้เราได้ตัดต่อนะคะ ในส่วนแรกนะคะ เป็นส่วนที่เราจะตัดทิ้งนะคะ เราก็สามารถเลือกไทม์ไลน์แบบนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการจะตัดคลิปนี้นะคะ เราก็คลิกที่คลิปนะคะ แล้วกดคำว่า split นะคะ
ก็จะมี2ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือส่วนที่เราต้องการลบก็กดลบเลยนะคะ กดดูวิดีโออีก
ส่วนใครที่อยากให้คุณครูหมูกี้นะคะ พาไปรู้จักแอปพลิเคชันไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ
ถ้าเราจะเอาแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นก็ split เช่นเดียวกันนะคะ ตัดนะคะ
สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เราจะเอาแค่ส่วนที่1 2นะคะ ส่วนที่3เราไม่เอาแล้วนะคะ เราก็กดลบนะคะ
ค่ะ แล้วระหว่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีจุดนะคะ จุดตรงนี้
วันนี้ไปแล้วค่ะ
เป็น transition นะคะ
ไปได้เลยค่ะ
ถ้าไม่มี transition นะคะ ก็จะเปลี่ยน
ไปแล้ว ได้เลยค่ะ
ปุ๊บเลยนะคะแต่ถ้าต้องการ
สำหรับวันนี้ไป
transition นะคะ
ได้เลยค่ะไปแล้วค่ะ
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแบบที่เพื่อนๆเห็นนะคะ
ไปได้เลยค่ะ ไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเต็ม
ส่วนใครที่อยากให้คุณครูหมูกี้นะคะ พาไปรู้จักแอปพลิเคชันไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ในส่วนที่เรา ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบสีนะคะ อยากให้มีการปรับฟิลเตอร์สีนะคะ ก็มา
คลิกที่วิดีโอนะคะ แล้วก็คลิกฟิลเตอร์นะคะ ในนี้นะคะก็จะมีเป็นแบบฟิลเตอร์แบบซูม
หลังจากนั้นปรับฟิลเตอร์อื่นๆได้ไหม นี่ก็คือสีนะคะ เราก็สามารถเลือกปรับได้นะคะ อันก็จะมี ความเป็นสีฟ้าเยอะหน่อยนะคะ หรือว่าต้องการปรับ contrast เพิ่มมากขึ้นนะคะ โทนสีอุ่นอะไรเงี้ยก็สามารถปรับได้เลยนะคะ
นอกจากนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มตัวหนังสือก็ได้นะคะ อย่างเช่น ต้องการเพิ่มชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะ
จากนั้นแล้วมากดตรงคีย์บอร์ดนะคะ เราก็จะมีเป็นลูกเล่นต่างๆนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าฟอนต์นะคะ ที่เขากำหนดมาให้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการ import ฟอนต์อื่นนะคะ เข้ามาใช้นะคะ ก็เดี๋ยวจะหาคลิปวิดีโอนะคะ ในการสอนเพิ่มเติมนะคะ เราสามารถนำเข้าฟอนต์อื่นๆได้นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกนะคะ อันนี้ก็คือไทม์ไลน์นะคะ หรือว่าเวลานะคะที่ทำให้ขยายนะคะ ว่าเราอยากจะให้ข้อความนี้ยาวขนาดไหนนะคะ ก็สามารถขยายได้นะคะ บางทีนะคะ อาจจะอยากได้สติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ ก็มาที่รูปสติกเกอร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่มีอยู่ในเครื่องแล้วนะคะ นะคะ ก็เลื่อนมาใส่ได้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะคะ ยืดเวลาได้ อยากให้ยาวนานแค่ไหนนะคะ หรือในกรณีที่เมื่อสักครู่นี้นะ อยากให้แบบมีคำว่า subscribe เยอะๆนะคะ ก็กดคัดลอกนะคะ มันก็จะคัดลอกมา โดยมันความน่ารักของ InShot ก็คือจะสามารถคัดลอกได้ทั้งเวลาแล้วก็ต้นฉบับนะคะ นอกจากนี้นะคะ อยากได้เพลงน่ารักน่ารักนะคะ เราก็มากดที่รูปนี่เลยคำว่าเพลงนะคะ เมนูเป็นภาษาไทยด้วยน่ารักมากเลย แท็กเพลงนะคะ ถ้าอันนี้ก็จะเป็นเพลงที่เขาแนะนำนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ บางตัวก็มีลิขสิทธิ์นะคะใน YouTube หรือไม่ก็อยากได้แค่เทคนิคพิเศษนะคะ เสียงปรบมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกเข้าไปใช้ได้เลยเหมือนกันค่ะ ไทม์ไลน์นะคะ ก็จะมีให้นะคะ สามารถย้ายมาแบบนี้ได้เลย สังเกตไหมคะว่ามันจะตัดเสียงของเรานะคะ ก็คือหมายถึงว่ากลบเสียง เราสามารถทำให้เบาได้กดเสียงนะคะ แท็บเสียงแล้วก็มากดที่ปริมาณ สามารถลดได้เลยนะคะ จากนั้นก็คือ fade in fade out นะคะ fade in ก็คือเริ่มจากเบามาเสียงหนักนะคะ หรือว่า fade out ก็คือตอนจะจบแล้วค่อยให้จางๆลงแบบนี้ก็ตั้งค่าได้เลยนะคะ หรือว่าในระหว่างที่เราทำคลิปไปต้องการบันทึกเสียงได้นะคะ ก็จะไปแทนเสียงนะคะของเรานะคะ แต่ตอนนี้คุณครูไม่ใช้นะคะ นอกจากนี้สมมติว่าต้องการใส่เสียงทั้งเพลงเลยนะคะ ก็มากดที่เพลง เพลงนี้
กดใช้นะคะ
ส่วนใครที่อยากให้คุณครูหมูกี้นะคะพา
เราต้องการเป็นให้เพลงมันไปอยู่ back นะคะ ก็คือเป็นพื้นหลังเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มากดที่ปริมาณนะคะ ลดลงนะคะ แล้วก็ลองกดเล่นดู
ส่วนใครที่อยากให้คุณครูหมูกี้นะคะ
สมมติว่าเราทำไปใช่ไหมคะเรื่อยๆอยากให้มีการเฟดรูปภาพเข้ามาใช้ในวิดีโอนะคะ
ส่วนใครที่อยากให้
เราก็จะมากดที่ PIP นะคะ ก็คือการแทรกวิดีโอนะคะเข้ามานะคะ ตัวอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ ก็จะมาซ้อนอยู่แบบนี้นะคะ ก็สามารถปรับลดเสียงได้เช่นกันนะคะ ถ้าไม่อยากให้คลิปวิดีโอนี้มีเสียงเลยก็กดที่ปริมาณแล้วก็กดบิดเสียงแบบนี้ได้เลยนะคะ
นอกจากนี้นะคะ การ crop นะคะ หรือว่าเราอยากให้อัตราส่วนนะคะสำหรับลง Instagram อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเลือก อัตราส่วนให้ได้รู้จักกันให้เลือกเองนะคะ ส่วนใครที่อยากให้คุณครูหมูกี้นะคะ พาไปรู้จักแอปพลิเคชันไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube ของคุณครูหมูกี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ